ดีทุกคนพบกับผมดิวซ่าหรือมาไคโอนะวันนี้มาอยู่ที่เกมเศรษฐีนะฮะ มา ก็เวลาตอนนี้ก็เป็นเวลาตี 2นะฮะ เป็นเวลาที่ใช้ได้เลยตี 2เนี่ย มาเรามาอยู่กันที่เกมเศรษฐีนะฮะวันนี้ก็ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆคือต้องขออภัยอย่างหนึ่งเรื่องของพัดลม คุณฟุกซ่าทีวีรีเทิร์นเมื่อกี้ที่แล้วที่ผมร้องเพลงการเดินทางนะฮะ ได้เกิดทอร์นาโดนะฮะ คุณฟุกซ่าทีวีรีเทิร์นก็ได้บอกว่าพายุมาอีกแล้วนะฮะ ผมก็เลยต้องขออภัยอีกรอบนึง เนื่องจากว่า อยู่ดีๆมันมีอะไรสักอย่างมา กระตุ้นให้ผมทำคลิปตอนคืน นะแปลกแฮะ ตอนเช้าก็ไม่ทำนะฮะ ทำหาอะไรว่าตอนคืนเนี่ย อยู่ที่เกมเศรษฐีเนี่ยมาเปิดกันเลย ซึ่งอีเวนต์เนี้ยมันจะเป็นอีเวนต์ที่ใช้ได้ บองตรง นะ เป็นอีเวนต์ที่ดีเลยทีเดียวนะฮะ ก็ อีเวนต์นี้มีตัวละครใหม่นะชื่อว่าจินนี่นะฮะ จินนี่ในตะเกียงนะ ดูตอนเด็กๆไม่ใช่ นี่นะ ซึ่งอีเวนต์นี้เป็นอีเวนต์ที่แปลกที่สุดที่ผมเคยเจอ ไม่ใช่แปลกเรื่องของอะไรเรื่องของการรวมการ์ดฮะ ซึ่งแม่ง มึงเอาหาอะไรมาขนาดนี้ แต่ไงผมก็ยังรักเกมเศรษฐีฮะ ก็ทำอย่างนี้ต่อไปนะฮะผมก็ชอบมานานแล้วเกมเศรษฐี ชอบมาแต่ไหนแต่ไรแล้วนะฮะ เล่นมาแต่ไหนไม่รู้ นะฮะ วันนี้ก็ยังไม่แน่ใจนะฮะ ว่าจะมาทำอะไรกันแน่แต่ที่แน่ๆคือ เราต้องเล่นแน่ๆ ขายคริสตัลไป มันเป็นอีเวนท์ที่ใช้ได้แล้วบอกเลยว่าผมชอบเลยแบบนี้ เป็นอะไรถูกใจ Ladies and gentlemen ไฟเอาไป เอา โอ้จะหาว อีเวนต์นี้มันก็ดีนะเดี๋ยว เอางี้ดีกว่าไหมเนี่ยมันนี่ดีกว่าฮะ อาจจะไม่ได้ยินเสียงนะฮะเนื่องจากผมใส่หูฟัง You okay? อย่ามา หูฟัง ได้ถ้วยมาน้ำชา ผมมีเอสบวกกี่ตัววะ1 2 3 4 5 6 7 7ตัวนะฮะ ก็มีดาร์คเมโลดี้ นะฮะแล้วก็มี เลขายุนอาซามูไรเลน่าเรน่าแคนเนนแล้วก็ผู้กองไดอาน่าแล้วก็ยุนอานะฮะ ทำไมต้องพูดนะฮะวะเป็นผู้ชายเนี่ย ไม่เป็นไร <laughs> มันติดเนี่ย คิตตันก็ไม่มีอะไรใหม่ๆมานะฮะ เหมือนเดิมยกเว้นจะอีเวนท์ที่มัน เป็นพวกตัวจริงๆ ก็ตอนนี้มันอยู่ในช่วงลูกบาศก์ลิงนะฮะ ถือว่าดีจริงๆ เวล1เนี่ยก็จะได้พวกเพชรแล้วก็เงินแล้วก็ มีโอกาส drop ลูกบาศก์ลิงเวล2นะฮะส่วนลูกบาศก์ลิงเวล2น่าจะมีโอกาส drop เงา A และ A บวกแล้วก็เพชรเงิน แล้วก็มีจินนี่ด้วยนะน่าจะเป็นจินนี่ S นะ ส่วนถ้าเป็นเวล3เนี่ยมีโอกาส drop ในอีเวนต์ซึ่งมันเป็น S บวก มีทั้งเทพีมิวนะฮะจินนี่ไว้ แฮร์รี่ที่ถูกปลุกแล้วก็เชโนจิแล้วก็อาทิน่านะฮะถือว่าเป็นอะไรที่ดีจริงๆเพื่อผมก็ยังไม่มีหาอะไรเลยนะเลยสักตัวเดียวนะฮะ มาเรามาดูเครื่องรางกันดีกว่านะเครื่องรางผมใช้น้ำหอมนะ skill ของน้ำหอมเนี่ยความสามารถเสริมเนี่ย ผมเนี่ยดึงฝ่ายตรงข้ามนะฮะก็เหมือนกับ skill ของซุดนะฮะเครื่องรางของซุดอันนี้ก็ รับเงินเดือนเมื่อผ่านจุดสตาร์ทนะ ส่วนนี้ก็จะโอกาสสุ่มการ์ดครั้งแรกไปที่โลกนี่ถือว่าดีจริงๆนะจะบอกตรง แล้วก็เงินเริ่มเกมเพิ่มขึ้นนะฮะก็ถือว่าดีไม่ต้องใช้เล็บเหยี่ยวนะฮะ แต่ละคนแม่งก็งงเฮ้ยนี่แม่งใช้อะไรวะเนี่ยแม่งโกงหรือเปล่าวะ ไม่ใช่นะฮะ มาเรามาเล่นกันสักหน่อยป้องกันสำเร็จแล้วนะฮะ จิจิ ขออภัยไปอย่างสูงเลยนะคะที่นี้ หน้าที่นี้เลยนะ มันไม่น่าหลุดเลยอะ ดึกขนาดนี้มันยังมีคนเล่นอีกเหรอเนี่ย ผมเห็นภาพนี้นึกถึงยาซิเพนยาเลยนะ นึกถึงเลยนะแม่งเป็นเงี้ยไอ้ห่า มา ป้องกันแม่งป้องกันอะไร เสร็จแล้ว ปิง โอ้ใช้ไปก่อนนะฮะ ใช้แม่งไปก่อนนะ อย่างน้อยมันก็ยังป้องกันให้เราได้อยู่นะ แล้วเมื่อไหร่กูจะได้เล่นวะเนี่ย <laughs> มาไปกันเลยไปเลย วันนี้ผมว่าแม่ง 10M แล้วกัน ด่านที่ดาร์คเมโลดี้ถนัดเนี่ย ผมได้ข่าวว่ามันอยู่ด่านสวนสนุกเนี่ย แต่ผมอยากรู้เหลือเกินมันจะ จริงหรือเปล่า เพราะผมเล่นทีไรแม่งแพ้ตลอดเลย ไม่น่าเลยนะฮะ แม่งแพ้ทุกครั้งเลยอะ ถ้าแพ้แล้วอารมณ์เสียขออภัยในหน้าที่นี้ด้วย เนื่องมีโอกาส ที่ผมจะทำลายโทรศัพท์ตัวเองสูงมาก <laughs> โอ้โหแม่งเอ้ยตัวโกงอีก ตัวโหดอีก skill โหดสัตว์อีกโอ้โหแม่งมีอาทีน่าด้วยของอาทีน่า แต่ก็ยังดีนะฮะ แต่ไงมึงก็ยังโกงอยู่ดีนะฮะ ยังไงมึงก็ยังโกงอยู่ดีนะ ไม่น่าเลย เฮ้ยแต่มันมีควบคุมลูกเต๋าไม่ใช่เหรอตัวนี้ มึงกลับมาที่เดิมทำเพื่ออะไรวะกูอยากรู้จริงๆเลย ไอ้ห่า อ๋อแล้วกูก็ไปอยู่กับมันเนี่ยนะ เป็นอะไรที่ดีแล้วเหรอที่กูคิดแบบนี้ ฮะ ฮะ คือกูทำเพื่อเหี้ยอะไร ฮะ มึงเอาจริงนะเนี่ย กูซีเรียสนะกูซีเรียสนะ <laughs> เออแม่งแปลกดีชิบหายเลยไอ้ห่า โอ้โหแม่ง อ๋อยังฮะเรายังมีโอกาสอยู่ เราจะมีโอกาสอยู่นะ ฮะ แม่งเอ้ยกูโดนดูดอีกอะ ไอ้แย่เม็ด เอ้ย แหมดวงนี่ไม่น่าจะรอดนะอันนี้ แหมโคตรสวยเลยนั่นไงฮะ ไอตัวนี้มันมีนี่ไงควบคุมลูกเต๋าดีกว่านั่นเอง แม่งก็เลยเท่กว่าผม นะฮะ เดี๋ยวผมจะมาแพ้ให้ดูในด่านนี้นะ ด่านที่เขาว่าดาร์คเมโลดี้เทพสัตว์นักหนาเนี่ยกูอยากรู้จริงมึงจะเก่งจริงๆไหม เออนะ กูอยากรู้มานานแล้วเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ย เออนี่แหละเอาแม่งเลยสัตว์ แต่ผมเกลียด skill ของจิ้งจอกอย่างหนึ่งนะ มันดูโกงๆฮะก็คือมึงจะ แบบ ไม่จ่ายเงินกูสักบาทเลยเหรอเวลามึงตกเมืองกูเนี่ย กูอุตส่าห์ซื้อที่มาอย่างแพงมึงมาอะไรเดินมาแล้วก็บอกว่าที่แกแสบ แล้วก็จากเราไป ก็สำหรับคนที่เล่นนะครับผมขอเลือกไอ้ 1.5 นะฮะ แล้วเราก็เลือกไปอ่ะ เรามีโอกาสที่จะได้เงินเยอะกว่า ผมก็ต้องเซียนอยู่แล้วนะฮะ หน้าแตกเลยสัตว์เอ้ย เยี่ยมมากปีเตอร์ ไม่ได้แดกกูหรอกไอ้สัส ออกไปเลยเรือบินน้อง นั่นแหละเยี่ยมมาก ตบมือให้เขาเลยครับ กูไม่เชื่อเลยเนี่ยว่ามึงจะมาถึงวันเนี้ย มึงไม่ซื้อด้วย แปลกคนนี้นะมึงเนี่ย ไม่ออกด้วยสัตว์ แปลกพื้นที่อีกแล้วนะ ไม่น่าเลย เรายังมีโอกาสชนะนะฮะ เรายังมีโอกาสชนะนะ สร้างเครื่องเล่นอ่ะ สร้างเครื่องเล่นในสัตว์เชียละ อย่านะมึง อย่านะมึง แต่ยังไงแม่งก็ได้เมืองเราอยู่ดีนะฮะ โคตรเหี้ยเลย โอเค โอเคป่ะ โอเคเลยแหละ กูไม่โอเคป่ะหรอก อ้าว festival แล้วกูขออะไรดีวะ festival เนี่ย เอาเมืองนี้แล้วกันนะ เดียวๆโดดเดียว แต่ว่าตรงนี้มันน่าจะคูณนะฮะ แต่กูไม่เลือกวะ กูโง่หรือกูโง่วะ สงสัยจะโง่ ไอ้สัตว์เอ้ย จุ๊บ เยี่ยมมาก เป็นอะไรที่เยี่ยมมากปีเตอร์ เก่งมากปีเตอร์ แล้วกูจะแพ้ในอีกไม่นานนะ เอาแล้วทำไมกูไม่มานี่ อ๋อเจ้า โอ้ ไม่เลย ไม่ เราไม่มีอะไรมากหรอก โอ้โห แม่งเอ้ย สายจะเวลาจะไม่พอนะฮะ ก็ผมขอตัดคลิปไปตอนที่ช่วงจะใกล้จะจบ หรือผมจะใกล้ชนะนะฮะ โอเคไป ก็นะครับ อยากจะบอกเลยว่า แม่งไม่มีให้กูคูณ2เลย ไม่แต่นิดเดียว นะฮะ ซึ่งนะฮะ ตอนนี้มันเกิดโปรโมชั่นอะไรอย่างหนึ่งก็คือ เมืองแม่งคูณ2หมดทุกอย่างเลยนะฮะ สุดยอดจริงๆนะฮะ ซึ่งนะฮะ เมื่อกี้แม่งตกคูณ2แม่ง2อันเลยนะฮะ ซึ่งตอนนี้นะฮะ ผมแม่งมีโอกาสแพ้สูงชิบหายเลย เงินแม่งมีเท่าไหร่รู้ไหมฮะ 48M ผมแม่งมี 10M นะฮะ ตอนนี้โคตรซวยชิบหายเลยบอกให้ ก็นะฮะ ผมได้แพ้เขาแล้วนะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับผม ก็นะฮะ เราก็ไม่สามารถไปทำอะไรเขาได้นะ เนื่องจากว่าเขาเล่นเองนะ เราก็แพ้ตามภาษาเรานะ ขอบคุณที่มาแสดงในวันนี้ครับผม ซึ่งกูก็ไม่รู้จักมึงหรอก ในใจนี่โกรธไหมนะฮะ ก็โกรธนะฮะ แต่ว่ามันเป็นเกม เราไม่สามารถไปสั่งเกมได้นะฮะ ก็นะฮะ คลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้นะฮะ ก็ช่วยกดไลค์นะฮะ ถ้าชอบช่วย ชอบกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะฮะ บางทีว่างๆก็ไปชวนเพื่อนมาดูได้นะฮะ ถึงจะไม่ดูก็กด Subscribe ช่วยๆกันก็ได้นะฮะ ก็คลิปนี้นะฮะ คงต้องจบเพียงเท่านี้นะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม